สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับผมผู้พันสัปเหร่อ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการบทความทางศีลธรรม และ วัฒนธรรม สำหรับคลิปนี้ ขอเสนอเรื่อง ตราสัง ท่านผู้ฟังครับ เวลาคนตายก่อนที่จะนำศพเข้าโลง สัปเหร่อจะผูกศพให้เป็นเปราะๆด้วยด้ายดิบ เรียกว่าตาสัง โดยทั่วไปจะมัดศพเป็น3เปลาะคือที่คอที่มือและที่เท้า ขณะที่มัดศพ สัปเหร่อจะร่ายคาถา ซึ่งคนส่วนมากเข้าใจว่าเพื่อเป็นการสะกดวิญญาณคนตายไม่ให้ดุร้ายหรือมาหลอกหลอนผู้คน ท่านผู้ฟังครับ เมื่อเริ่มมัดศพที่คอ สัปเหร่อจะร่ายคาถาว่า ปุตโตคีเว มัดศพที่มือจะร่ายคาถาว่า ภริยาหัตเถ และมัดศพที่เท้า จะร่ายคาถาว่า ทะนังปาเท ท่านผู้ฟังครับ ความจริงแล้ว คาถาที่สัปเหร่อร่ายนั้น เมื่อแปลเป็นภาษาไทยแล้ว ความหมายไม่เกี่ยวกับการสะกดวิญญาณแต่อย่างใด แต่จุดประสงค์ของคนโบราณท่านต้องการสอนปริศนาธรรมแก่คนเป็นตั้งหาก กล่าวคือ 1. ปุตโตคีเว แปลว่า ลูกเป็นบ่วงผูกคอ คือเริ่มผูกตั้งแต่รู้ว่าลูกมาปฏิสนธิ ทั้งพ่อและแม่ ก็พยายามประคับประคองทุกอิริยาบถ จะกลืนอะไรลงคอสักคำก็เป็นห่วงลูก คอยระวังไม่ให้กระทบกระเทือนลูกในท้อง คลอดออกมาก็ยิ่งเป็นห่วง แม้จะเติบโตแล้วก็ยังไม่หมดห่วง คือจะทำอะไรก็ต้องคล้อยตามกันแบบจูงกันไป และต้องคอยเหนี่ยวรั้งกันและกันไว้ ด้วยกลัวลูกจะคบเพื่อนเลวติดยาเสพติดเป็นต้น 2. ภริยาหัตถี แปลว่า สามีภรรยาเป็นบ่วงผูกมือ คือจะทำอะไรก็ต้องคอยตามกันแบบจูงกันไป และต้องคอยเหนี่ยวรั้งกันและกันไว้ด้วย มีปัญหาเกิดขึ้นก็ต้องปรึกษากัน บางครั้งอาจจะขัดแย้งกระทบกระทั่งกันบ้างเหมือนลิ้นกับฟัน ก็ให้ยึดหลักว่า อย่าให้เจ็บตัว อย่าให้เจ็บใจ อย่าให้เสียของ และอย่าให้เสียงาน เรียกว่าทะเลาะกันอย่างมีหลักการ 3. ธนังปาที แปลว่าทรัพย์สมบัติเป็นบ่วงผูกเท้า คือทรัพย์ที่เราหามาได้ด้วยหยาดเหงื่อ และแรงงานแสนจะลำบาก เมื่อได้มาแล้ว ก็ต้องรักต้องหวง จะย่างเท้าห่างบ้านไปไหน ก็อดห่วงหน้าพะวงหลังไม่ได้ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา และถ้าห่วงมากจนเกินไป สุขภาพจิตย่ำแย่ ก็ต้องปล่อยวางเสียบ้าง จิตใจจะได้ปลอดโปร่ง ดังนั้น บ่วงทั้งสามคือ บุตรธิดา สามีภรรยา และทรัพย์สมบัติ จึงเป็นบ่วงของคนที่ยังข้องเกี่ยวอยู่กับโลก ใครปลดบ่วงทั้งสามนี้ได้หมดก็สบาย แต่เมื่อยังมีบ่วงอยู่ หรือยังปลดไม่หลุด ก็ต้องปฏิบัติต่อบ่วงทั้งสามให้ถูกต้อง จึงจะหาความสุขได้ ตามควรแก่วิสัยของชาวโลก ผมผู้พันสัปเหร่อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญได้กรุณาแชร์ให้กับคนที่ท่านรัก เพื่อเป็นธรรมทานต่อไปด้วยนะครับ สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ